อ่ะก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม F4NKPP Channel นะครับผมก็อยู่กับเกม Seven Knights นะครับผมหลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับผมก็กลับมาแล้วนะผมก็เพิ่งกลับมาเล่นได้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วนะครับผมอาทิตย์หนึ่งแหละนะ ตอนนี้อารีนามันก็รีไปเมื่อวันก่อนใช่ไหมผมก็ลองไปไต่ดูแล้วแหละก็โอเคยังพอเล่นไหวนะแต่ว่าทีมผมเนี่ยที่ใช้ตอนนี้นะยังไม่มีเกลดิอัสนะครับผม ไอ อดีต Seven Knight ทั้งสองตัวเลยยังไม่มีสักตัวนะครับแล้วก็ มิดใช่ป่ะชื่อชื่ออะไรตัวตัวใหม่อะ อยู่ในเนี่ยผมยังไม่มีสักตัวเลยนะครับผมโหหายากมากเกลือจัด เอ่อตัวอะไรนะที่เข้ามา ที่ไม่ใช่ตัวธรรมดาไม่ใช่ตัวธรรมดา น้องอะไรอะที่เข้ามาใหม่ ที่เป็นโซ่อะ อ๋อเนี่ยน้องอันนี้ผมก็ยังไม่มีเลยนะครับผม
แกขวางข้าไม่ได้หรอก
เจมิด มิเตอร์มิเตอร์ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปดูทีมที่ผมใช้กันนะครับผมก็ทีมนี้อาทิตย์ก่อนเนี่ยผมก็สามารถไต่ขึ้นไปถึงอ่า สี่พันเจ็ดร้อย ได้นะครับผมทีมไหนวะที่ผมใช้อ่า อันเนี้ยนะครับเนี่ยเนี่ยล่าสุดเห็นไหมซีซั่นล่าสุดผมได้อันนี้นะ ทีมที่ผมใช้ก็จะเป็นทีมนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูของกันเลยดีกว่านะครับผม อ่ะอีวานนะครับผมอีวานเนี่ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แหวนอีวานผมหาย
ฉันจะช่วยเธอเอง
ขอใส่แหวนอีวานคืนก่อนนะครับผม แหวนอีวานอยู่นี่โอเค
แม้ต้องสูญเสียทุกสิ่งไปก็ตาม
โอเคผมใส่เป็นแหวนนี่อ่าแหวนฮิวนะครับผมสำหรับอีวาน
ฉันจะช่วยเธอเอง
โอเคมาดูของ
แม้ต้องสูญ
เอ่ออีวานกันก่อนนะครับผมอีวานเนี่ยใส่เป็นเหมือนเดิมนะที่ผมเล่นนะครับผมเป็นสองจุดอ่อนนะครับผมแล้วก็เป็นสองบล็อกนะครับผมเกาะของอีวานแล้วก็ส่วน gem เนี่ย gem จะเป็นอ่าปริมาณฟื้นฟู skill heal นะครับผมแล้วก็เร่งเกจ awake แล้วก็อัตราคีนะครับผมส่วนแหวนเนี่ยจะเป็นเด้งเลือดได้หนึ่งครั้งนะครับผมแล้วก็เมื่อใช้ skill เนี่ยจะฟื้นฟูเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนอ่า limit break นะครับผมก็จะเป็นต้าน death นะครับผมแล้วก็ลดความเสียหายจากศัตรูประเภทโจมตีแล้วก็ช็อตนะครับผมต้านช็อตหรือใครถ้าโดนเวทแรงๆหน่อยเจอทีมลินบ่อยๆนะก็เปลี่ยนจากอันนี้เป็น เปลี่ยนจากอันนี้เป็นลดความเสียหายจากศัตรูประเภทเวทนะแต่ผมว่าไม่ได้ช่วยอะไรหรอก เพราะว่ามันแรงเหมือนเดิมอะถ้าเจอลินอะยังไงก็ตายอะอีวานอะ แต่ส่วนมากจะโดนสลับเลือดตายนะของน้องมิดอะ ส่วนจิตวิญญาณก็ตามนี้เลยนะผมมีลด cooldown เพิ่มพลังโจมตีเพิ่มพลังป้องกันแล้วก็ลดความเสียหายนะผมตามนี้ ส่วน อ่า ออก้านะผมจะเป็นตัวแทนโจมตีนะครับผมก็ speed ก็จะสูงที่สุดในทีมแล้วก็คือ เก้าสิบเก้า นะครับผมแล้วก็ ของเนี่ยจะเป็นสอง speed แน่นอนนะครับผมแล้วก็เกาะจะเป็นสองตอบโต้นะครับผมส่วน gem เนี่ยจะเป็นเพิ่มอัตราตอบโต้ speed หนึ่งเม็ดแล้วก็ค่าความเสียหายจากการโจมตีพื้นฐานนะครับแล้วก็แหวนเนี่ยจะเป็นแหวนสาม turn นะครับผมแล้วก็โจมตีปกติเนี่ยสองครั้งนะส่วน Limit Break ก็จะเป็นต้าน death ตอบโต้แล้วก็ต้านช็อตนะครับผมส่วนจิตวิญญาณก็ตามนี้เลยนะครับผม โอเค ต่อไปเจไอรีนนะครับผมเจไอรีนผมก็ไป มิดอเวกมาแล้วนะ ก็จะเป็นของก็จะเป็น ดาบสองคีแน่นอนนะครับสองคีให้มันติดช็อตนะเผื่อฟุกนะ ส่วนมากเขาก็อัพต้านช็อตมาก็ไม่ติดอยู่แล้ว ส่วนเกาะก็เป็นเลือดนะผมเลือดแล้วก็ อ่า gem gem ก็จะเป็นเล่นเกต awake นะผมแล้วก็ บล็อก นะครับผมบล็อกหนึ่งเม็ดแล้วก็เมื่อบล็อกเนี่ยจะลดความเสียหายอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนแหวนเนี่ยจะเป็นเด้งเลือดได้หนึ่งครั้งแล้วก็เพิ่ม เอช พี อีก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะผมออฟเสริมนะส่วน Limit Break ก็จะเป็นลดความเสียหายจาก ศัตรูประเภทโจมตีแล้วก็ต้าน death แล้วก็บล็อกนะครับผม ที่ผมต้องใส่ต้าน death ก็คือยังมีคนเอาลูกรักผมมาเล่นนะแต่ว่า ผมไม่มีเกลดิอัสไงก็เลย ต้องใส่ต้าน death นะครับผม ส่วนเจโคเนี่ยจะเป็นตัว damage หลักของทีมนะผมก็จะเป็นสองคีแน่นอนนะผมสองคีที่ข้อแล้วก็ เกาะจะเป็นสองเลือดนะผมแล้วก็ gem เนี่ย จะเป็นเพิ่มพลังโจมตีกายภาพ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้จะเป็น gem Dark Knight นะผมเพิ่งมีเม็ดเดียวเนี่ยแหละ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาหากันมาจากไหนนะถ้าเพื่อนๆรู้ก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับผมเพราะเพิ่งกลับมาเล่นเลย ส่วนอีกสองเม็ดก็จะเป็นอัตราการใช้ skill นะผมแล้วก็เพิ่มอัตราคีนะครับผมแหวนก็จะเป็นอ่าแหวนสาม turn นะครับผมแล้วก็ ความเร็ว เอ้ยไม่ใช่ความเร็วออฟเติมจะเป็นอ่า เมื่อโจมตีเนี่ยจะไม่สน def ห้าร้อยนะครับผมส่วน Limit Break ก็จะเป็นต้าน death เพิ่มอัตราการใช้ skill แล้วก็อัตราคีนะครับผมส่วนจิตวิญญาณนักสู้ก็ตามนี้เลยนะครับผม อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นซาฮารานะครับผมซาฮาระ สิซาฮาราอะไรนั่นมันทะเลทราย <laughs> ก็จะเป็นตัว damage อีกตัวหนึ่งนะครับผมของทีมแต่ว่าโคนี่สุดจัดนะก็จะเป็นสองคีแน่นอนนะครับผมแล้วก็สองเลือดนะครับผมแล้วก็ gem ก็จะเป็นอ่าอัตราคีนะครับผมแล้วก็ อ่าเพิ่มพลังโจมตีนะครับผม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีกเม็ดหนึ่งก็จะเป็นค่าความเสียหายคีแล้วก็แหวนก็จะเป็นอำพรางเจ็ด turn นะครับผม แล้วก็ Limit Break ก็จะเป็น อัตราการใช้ skill แล้วก็ต้าน death ต้านช็อตนะหลักๆก็จะมีประมาณนี้ส่วนน้องยูเนี่ยผมก็ปลุกพลังมาแล้วแล้วก็อัพมาจนถึงขั้นเก้าแล้วแหละ ก็ไม่มีไอ้อันนั้นอัพต่อนะก็จะยากๆนะ ส่วนแผนก็จะเป็นหน้าสามหลังสองนะครับผมตามนี้เลยโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันห้าเกมนะครับผม ห้าเกม
ฉันจะต้องพบวิธีที่จะช่วยพวกเราอย่างแน่นอน
มาเริ่มที่เกมแรก
สิ่งไปก็ตาม
เจอทีมอะไรครับ ไปเจอทีมคิดว่ะ
แกมันไร้ค่า
โอ้เขาใส่แหวนต้านสาม turn หมดเลยว่ะ
ไม่ไหวบอกไหวได้ยัง
อืมอืม โอ้โหทำไม ทำไมโคเอ้ยเออดีได้ดีละ
ไม่มีทางหรอก ที่จะมีใครขวางวิถีแห่งอัศนีได้นะ
ช็อตช็อตโอ้โหติดช็อตเสย ออก้าว่ะออก้ายิงว่ะ
มาแลกกันด้วยกระสุนนัดนี้กับชีวิตของแกน่ะ
ยิงใครไม่เข้าหรอกจังหวะเนี้ย ติดไอ้แหวนอยู่ โอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บ
ไอ้
ผมว่าช่วงนี้ใส่แหวนเอ่อสาม turn ก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่า
ฉันไม่มีทาง หยุดอยู่แค่นี้หรอก
ช่วงนี้ damage มันจัดจ้านมาก มันมีไอรีนมา buff นะ เกมมันไวมากเลยถ้าสาม turn เนี่ยเราเลือดไม่ลดเลยก็เป็นอะไรที่ดีมากเลยโอ้โหดูดิ โคตรแรงเลยเนี่ย เอาละครับสี่ turn ผ่านไปจังหวะนี้แบบโอ้โห
แน่แน่ ถ้ายันแห่กันมาจริง
เลือดนี่พุ่งกันเป็นน้ำอ่ะ เอาแล้วเจโคเขาออก skill มาแล้ว
ได้แซ่
โคเราเอาคืนบ้างดิ
ไม่มีคำว่าสิ้นหวัง
มาแล้วครับอีวานดึงดาบแล้ว อือหือเจ็ดหมื่น
ฉันต้องปกป้อง
อุ้ย อุ้ย skill อีวานนี่มันแรงจริงนะ
ลองดูสักครั้งไหมล่ะ
ultimate เนี่ย
หลบให้ได้แล้วกัน
โอ้โห เฮ้ยโอ้โหยิงใครเนี่ยโอ้ยไอรีน
ฉันต้อง
พวกสวะไร้ค่า
อือหือทำไมโค้เราไม่ได้เล่นเลยวะ
ฉันจะเสวนาด้วยเป็นครั้งสุดท้ายก็แล้วกัน
โอเคได้อยู่
หัวหน้า
อันนี้คือข้อดีของการใส่ซาฮาระกับ ออก้ามานะครับก็คิดก็จะไม่เป็นอมตะนะแต่ว่าถ้าเจอแทโอแทโอก็ยังเป็นอมตะเหมือนเดิมนะครับผม
ฉันจะช่วยเธอเอง แม้ต้องสูญเสีย ฉันจะช่วยเธอเอง แม้ต้องสูญเสียทุกสิ่งไปก็ตาม
หมา แล้ว ไอ้ไม่ไม่ได้เจอทีมแทโออ่ะ
แกมันไร้ค่า ไม่ไหว
นี่ทีมเหมือนเราแต่เขามีมิดว่ะเราไม่มีอ่ะ
บอกไหวได้ยัง เป้าหมายของฉัน
เอาอีวานตายเลยเหรอ
ไม่สำ
แรงเกิน
ก็จับให้ได้
โอ้เราระเบิดเกาะไปแล้วติดไหมติดสาม turn โอ้โหมึงหมดพอดีดิ เกาะมันมีแหวนน่ะสาม turn มันหมดพอดีเนี่ยไม่มีประโยชน์เลยเลย โดนใครไหมเนี่ย skill เนี่ย
เขาเตรียมตัวเรียบร้อย
โอ้โดนตัวเดียว
ไม่มีทางหรอก ที่จะมีใครขวางวิถีแห่งอัศนีได้นะ
โอ้ยเจ็บเจ็บ
ฉันจะทะลวงให้สิ้น
เลือดเจ็ดหมื่นเนี่ยตายไวมากนะเอ่อเจไอรีนอ่ะ
มาแลกกันด้วยกระสุนนัดนี้กับชีวิตของแกน่ะ ไม่ไหวบอกไหวได้ยัง
โอ้ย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 ติดเลือดไหล
พลังแห่งอัศนีเอ๋ย จงลงทัณฑ์ศัตรูซะ
ไม่ไหว
ไม่ติดช็อตไม่ติดช็อต
บอกไหวได้ยัง
โอ้ยเมื่อไหร่เกาะเธอจะหมดเนี่ย
ฉันไม่มีทาง
โอเคล้าง
หยุดอยู่แค่นี้หรอก
buff ไปก่อน ปึ้ง อันนี้คือเขาไม่ได้มีสัตว์เลี้ยงอยู่นะ อีวานเราก็จะฮิวแรงๆหน่อย ฮิวหมื่นหนึ่งอะเมื่อกี้ อืมเจ็บนะเจ็บนะ
ไม่มีคำว่าสิ้นหวัง
โอ้ยอีวานเราดึงดาบอีกแล้ว ไปครับ โอ้โห ตอนนี้แสนสาม
ฉันต้องปกป้อง
อือหือสามแสนจ้า
ทุกคน
โอ้โหโดนสลับเลือดแน่เลย
อย่างจบสิ้น
มันโกงตรงนี้แหละนะผมว่าไอ้มิดเนี่ย
ไอ้พวก
มีสลับเลือด
พวกสวะไร้ค่า
โอเค ได้อยู่
ฉันจะเสวนาด้วยเป็นครั้งสุดท้ายก็แล้วกัน
ปังสวย
ฉันต้องปกป้องทุกคน
โอเค โอเคครับสองเกมผ่านไป
ฉันจะเอาชนะความอ่อนแอ
ชิวๆนะ
แล้วต่อสู้เพื่อพวกเธอ
ฉันจะช่วยเธอเอง แม้ต้องสูญเสีย ฉันจะช่วยเธอเอง
ทีมนี้นี่สามารถเล่นได้จนถึงสี่พันเจ็ดร้อย
แม้ต้องสูญเสียทุกสิ่งไปก็ตาม
เลยนะ ขึ้น ขึ้น สี่พันเจ็ดร้อย ได้นะครับผม
แกมันไร้ค่า
อันนี้คือผมมีธุระนะครับผมก็เลย
แกมันไร้ค่า
ไม่ได้ไต่ไว้แล้วผมก็เลยรีบถ่ายคลิปเลยนะครับผม
ฉันไม่มีทาง หยุดอยู่แค่นี้หรอก ฉันไม่มีทาง
สี่พันสามร้อย ขึ้นไปก็เล่นได้นะแต่ว่า
หยุดอยู่แค่นี้หรอก
โพเทนก็ต้องเปลี่ยนหน่อยนิดหนึ่งนะ ไปเปลี่ยนเป็นต้านน้ำแข็งก็ได้นะ เพราะว่า สี่พันสามร้อย ขึ้นไปเนี่ย ถึง สี่พันเจ็ดร้อย สี่พันสามร้อย ก็ยังไม่ค่อยเจอนะ ถ้าที่ที่ผมเล่นมา ยังไม่ค่อยเจอเกลดิอัสเท่าไหร่
นัดนี้กับชีวิตของแกนะ
จะไปเจอช่วงที่ประมาณขึ้นไป สี่พันหกร้อยสี่พันเจ็ดร้อย
ไม่ไหว
อะครับ
บอกไหวได้ยัง
จะเจอเยอะมาก
ไอ้พวก
เราก็ต้องไปเปลี่ยนโพเทนเป็นต้านน้ำแข็งนะ
ก็จับให้ได้แซ่
อืมโอ้เราเสีย
ไอ้
skill ฟรีไปสอง skill เลยวะ
ไอ้พวก
ยิง ยิง
ฉันจะจบทุกสิ่งด้วยปณิธานที่หลงเหลือนี้
โอ้อีวานมาลดเทิร์นอะไรตอนนี้ โอ้โห ทำไมมันแรงจังวะ สองแสนเจ็ดเลยเหรอ โห โดนสลับเลือดว่ะ เราอยากมีมิดมั่งอะ แต่เมื่อกี้ผมเอาบี้ไปเปิด
แกมันไร้ค่า
หาเกลดิอัสไม่ได้เลย
ไม่มีคำว่าสิ้นหวัง
สี่พันบี้ไม่ได้ คือมันหายากมากใช่ไหมทุกคน
เป้าหมายของฉัน
เล่าความเกลือให้ผมฟังหน่อยสิ
ยังไม่สำเร็จ
ผมต้องเสียไปเท่าไหร่อะ
คนที่จะหยุดฉันได้
แต่ว่ามันมีกิจกรรมอยู่นะครับผม
ฉันจะช่วยเธอเอง แม้ต้องสูญเสีย
กิจกรรมเอ่อ
ฉันจะช่วยเธอเอง
แลกพ่อเกลดิอัสนะครับผม
แม้ต้องสูญเสียทุกสิ่งไปก็ตาม
ยังไงก็ได้แน่ๆนะครับ สองตัวนะ ถ้าใครยังไม่มีก็
ไม่ไหวบอกไหว
เอ่อไปลงดันเจียนประจำวันนะครับผม
แกมันไร้ค่า
แล้วมันจะได้เกตมังกรมา
ฉันไม่มีทาง หยุดอยู่แค่นี้หรอก
แล้วก็เอาไปแลกในกิจกรรมนะ
ฉันไม่มีทาง หยุดอยู่แค่นี้หรอก
ยกโล่ใส่กันแล้วครับจังหวะนี้ เอาแล้วเจไอรีนโยนหอก
รับไปซะ พลังแห่งเทวทัต
เสียงแบบสะใจมากอะ แต่ไม่มีใครติดช็อตเลย วันนี้เจอเป็นทีมถึกเหรอเนี่ย
เฮ้ย
มีทูธมีลุงด้วย
คงเตรียมตัวเรียบร้อย
แกมันไร้ค่า
เกมไร้ค่า
ได้เวลาซิ่งแล้ว
โอเคเพิ่มคูลดาวน์แล้วก็ลดพลังป้องกันนะ อืม บอกเลยว่าถ้าโค้เราออก skill ล่างนี่แบบ อืม โอ้ยสลับแผนแล้วว่ะ ฮัลโหล โอ้ยออกกล้ายิงใคร
มาแลกกันด้วยกระสุนนัดนี้กับชีวิตของแก
ระวังนะครับ แหวนเด้งพอดี อีวาน อีวานต้องดึงดาบแล้วจังหวะเนี้ย
ไอ้พวก
พลังแห่งอัศนีเอ๋ย
เอาเป็นเจ๊ เป็นแม่ไอรีนซะงั้น
ฉันขอโทษ
โอ้ยแรงอยู่แรงอยู่
เจ้าขวางข้าไม่ได้หรอก
หัวหน้า
คือ damage มันทะลุแสนทะลุแสนอะแต่ละ skill อะ ทีมถึกนี่แบบยืนไม่ไหวนะผมลองเล่นรูดี้แล้วแต่ไม่ไหวจริงๆ
ไม่มีคำว่าสิ้นหวัง
โอ้ย แสนห้าอยู่ได้อยู่
เสียเวลาอยู่เลย
เอาวะ
จงระเบิดออกมาซะ
ลุงก็ยังยืนได้อยู่นี่หว่า
แกมันไร้ค่า
อืม ตายแล้ว
พวกสวะไร้ค่า
ปัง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 
ฉันจะเสวนาด้วยเป็นครั้งสุดท้ายก็แล้วกัน
อืม
เจ้ารอข้าอยู่ใช่ไหมเอาล่ะ
โหโดดมาว่ะ โอ้ย
แย่งซะเอง
ออกก้าเราตายแล้ว โอ้โหโหเพิ่งไปมาออก skill เนี่ยนะ ฮัลโหล อัตราการออก skill เยอะสุดในทีมนะ
เป้าหมายของฉัน
โอเคได้อยู่
ไม่สนฉันจะช่วยเธอเอง แม้ต้องสูญเสียทุกสิ่งไปก็ตาม ฉันจะช่วยเธอเอง แม้ต้องสูญเสียทุก
อุ้ยอุ้ยเสียง
ฉันจะช่วยเธอเอง แม้ต้องสูญเสียทุกสิ่งไปก็ตาม
โอ้ขอโทษด้วยนะครับผม ลมพัดประตูครับเมื่อกี้
ไม่ไหวบอกไหวได้ไงไอ้พวก
โอเค โอเค
ฉันไม่มีทาง
ได้ buff เลือดไหลอยู่
หยุดอยู่แค่นี้หรอก
ยกโล่เร็วอ่ะ
นี่คือองค์การแห่งจักรพรรดินีจงคุกเข่าลงต่อหน้าข้า
โอ้โห เนี่ย เราเจอเกลดิอัสสี่สิบแล้วนะครับผม
จงกลายเป็นเถ้าถ่าน
ได้เวลาซิ่งแล้ว
โอเค เพิ่ม cooldown ไป อย่าให้เกลดิอัสได้ออก skill ยืนถือขวัญไปพ่อ <laughs> เราอยากมีมั่งอ่ะ อยากมีติดไอดีมั่งอ่ะ
ไอ้พวก
โอ้โหโคยิงเร็วไป turn นึงอ่ะ โอ้ติดศูนย์หมดเลยจ้า
เตรียมตัวเรียบร้อย มี
โอ้ยพ่อมาแล้วพ่อมาแล้ว พ่อใจเย็น โอ้ย อืม
ไอ้พวก
นี่แน่ นี่แน่
ไม่มีคำว่าสิ้นหวัง
ไปด่าพ่อไอ้พวกงั่งได้ไงเนี่ย <laughs> ออกการนิสัยไม่ดีเลยโอ้ย โอ้โห ดูเลือดนั่นสิ ดูเลือดที่หายไปสิ
หัวหน้า
<laughs> แรงเกินอีวาน
กันสักทีดีไหม
โอ้ยพ่อมาแล้ว พ่อมาแล้ว อืมโอ้โห โอ้โหแข็งสาม
แกมันไร้
เอา เอาพ่อจะตายแล้วนั่นน่ะ ทำเป็นเล่นไป
ฉันจะจบทุกสิ่งด้วยปณิธานที่หลงเหลือนี่
โอ้ยอีวานฆ่าพ่อว่ะ อืมไปพ่อสไปซ์ไปพ่ออีวาน
ข้าจะลงทัณฑ์เจ้าแทนประชาชนและสวงสวรรค์จงหายไปซะ
โอ้ยลิน
เป้าหมายของฉัน
โอ้โหลินแรงว่ะ
ยังไม่ไหว
เนี่ยเห็นไหม
สน
อีวานเจอลินนี่คือแบบหายอ่ะ มาแล้วมาแล้วเด็กแว้นมาแล้วโอ้ยแรงแรงแรง
มีเพียงแค่ป้องกัน ปกทุกป้องเท่านั้น
โอเค
แค่นี้เนี่ยจิ๊บจิ๊บ
โอ้แค่นี้จิบจิบ
ฉันจะช่วยเธอเอง
ไปต่อกันที่เกมสุดท้ายนะครับผม
แม้ต้องสูญเสีย ฉันจะช่วยเธอเอง
ดูกันว่าเราจะชนะหรือเปล่า
แม้ต้องสูญเสียทุกสิ่งไปก็ตาม
คือตอนนี้นี่ลูกไฟเป็นอะไรที่สำคัญมาก
ไม่ไหว บอกไหวได้ไงแกมันไร้ค่า
โอ้เจอทีมคิดว่ะน่าจะสบายเลยนะถ้าออก้าเราไม่ตายก่อนคิดอะ โคเราออก skill ผิดอะ แต่เอ้ยเอ้ยเขาไม่ได้ใส่แหวนแหวนแหวน
ฉันไม่มีทาง
turn มาว่ะ
หยุดอยู่แค่นี้หรอก
อีวานฝั่งเขายกโลกอะเอายกมายกกลับไม่โกงครับ
ฉันไม่มีทาง หยุดอยู่แค่นี้หรอก
โอ้ยโคเขาระเบิดเกาะมาว่ะ
ก็จับให้ได้แซ่
แกมันไร้ค่า
ยิงคืนโอ้ยติดเลือดไหลด้วยสวย
ได้เวลาซิ่งแล้ว
โอเค ลดเกาะป้องกันไป สวย โอเค คิดโดนอีก skill เดียวน่าจะตายเลยนะ
อย่ามาขวางหน้า
อย่ามาขวางหน้า อันนี้ผมก็อัดในโทรศัพท์นะไม่ได้อัดในคอมเหมือนเดิมแล้วนะเพราะว่าโปรแกรมจำลองมัน
อย่ามาขวางหน้า
เด้งบ่อยอ่ะ
ให้ได้
คือผมบอทบอทในลงอารีนาไว้ไม่ได้เลยแต่ว่า ฟาร์มอ่ะได้อยู่นะครับ
เขาเตรียมตัวเรียบร้อย
เอาละอีวานปิดฉากไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยสกิดเหรอสกิดเหรอ
ไม่มีคำว่าสิ้นหวัง
ขอคืน ขอดึงดาบคืนมา อุ้ยอีวานเดี๋ยวเป็น
ของฉัน
damage จัดจ้านนะครับผมโอเค
ไม่สำเร็จ
ห้าเกมแล้วก็
คนที่จะหยุดฉันได้ มีแต่ฉันเท่านั้นแหละ
ได้อยู่นะครับผมทีมนี้
ฉันจะช่วยเธอเอง
เอา หกเกมเหรอ
แม้ต้องสูญเสียทุกสิ่งไปก็ตาม
โอเคไม่เป็นไรแถมให้นะครับผมหรือว่าไม่ได้เจอกันแถมให้ เดี๋ยวผมจะลองไปสู้กับอ่า ยี่สิบ เนี่ยเนี่ยระดับนี้ดูนะว่าเนี่ยมันเล่นถึง สี่พันเจ็ดร้อย ได้ไหมนะครับผมเดี๋ยวเรามาลองกัน ขอสุ่มไปเจอเอาคนเกาหลีก็แล้วกันไอ้คนจีนไม่ใช่คนเกาหลี คนอะไรไม่รู้นะ อันนี้จะเป็นทีมมิด มีเวทด้วยวะ เดี๋ยวเรามาลองกันนะว่าว่าทีมผมเนี่ยจะสู้ทีมเขาได้
ฉันจะช่วยเธอเอง
คนที่จะหยุดฉันได้
หรือเปล่านะ
แม้ต้องสูญเสียทุกสิ่งไปก็
มีแต่ฉันเท่านั้นแหละ
โอเคลูกไฟเท่ากันนะ
แกมันไร้ค่า
ปังปัง
ไอ้พวก
แต่ผมจะเสียเปรียบอ่ะ
ฉันไม่มีทาง
ผมเจอมิดอ่ะ
หยุดอยู่แค่นี้หรอก
เหมือนทีมเรามีสี่คนนะจริงๆ ไอ้ฝั่งตรงข้ามมีมิดแล้วเราไม่มี
ไม่มีทางหรอก ที่จะมีใครขวางวิถีอัคนีได้นะ
เอาเลือดฝั่งเราไปเฉยเลย โอ้ยโอ้ยแรงจังวะ โอ้เราระเบิดเกาะเร็วไปอะ
ก็จับให้ได้แซ่
ก็จับให้ได้สิ
แม่นแม่น
แม่นแม่น
ลุยแล้ว
โอ้ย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  เลือดเราจะหายไปครึ่งหนึ่งแล้วอะ
ไม่มีทางหรอก ที่จะมีใครขวางวิถีแห่งอัศนีได้นะ
หืม
มาเริ่มกันเลยไหม
มาเริ่มกันหน่อยไหม
เล่นให้พินาศกันไปเลย
โอ้ยแรง เอาละอีวานมาเอา
พลังแห่งอัศนีเอ๋ย
แม่มาซะงั้น
จงลงทันศัตรูซะ
โอ้โหแม่แรงแม่แรง
จบมัน
โอ้โหโดนสลับเลือดโอเค
ได้เวลาซิ่งแล้ว
โอ้ ย แม่ skill เดียวคือหายหมดแผงเลยนะครับแหวนหมด
ต้องปกป้อง
โอเค
ทุกคน
ไม่มีคำว่าสิ้นหวัง
มาแล้วอีวานอีวานมาแล้วดึงดาบไปจังหวะนี้ อืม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 
ทุกคน
โหน่าจะสู้ไหวนะโค้โค้ skill ล่างปิด สวย
นิรภัยสำเร็จ
อืม ดูกันซิว่าแรงไหม
ต้อง
ห้าหมื่น <laughs> ทำไมมันน้อยอย่างวะ
งั้นไปซิ่งกันเลยไหม
โอ๊ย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 เอา
นะต้องงี้สิ
โอ้ย
ทุกคน
โหแม่เราตายไปสองชีวิตแล้วเลยเนี่ย นี
อย่ามาข่วางหน้า
อย่ามาขวางนะ
จัดการ
เอาตายเองนะอย่างนี้ตีอีวานระวังตายเองโอ้โหอีวานเราพระเอกโคตรจัดเลยจ้า
ฉันจะจบทุกสิ่งด้วยปณิธานที่หลงเหลือนี้
ฉันจะ
โอเค
ไม่พูดเยอะ
ถือว่าก็ก็ก็ยังเล่นได้นะครับผม
ทำหน้าให้มันสมกับที่เป็นผู้แพ้หน่อยสิ
ก็ถือว่าเล่นได้นะโอเคต้องขอโทษเขาด้วยนะครับผมที่เราไป
ฉันจะช่วย
สู้กับทีมเขานะแต่ก็โอเคนั่นแหละถ้าใครมีคอมเมนต์นะครับผมแบบว่าแนะนำการเล่นการหาของหรืออะไรอย่างเงี้ยก็
ทางเลือกของฉัน จะสามารถช่วยโลกได้
คอมเมนต์บอกผมได้นะครับผม โอเคคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะแต่หลังจากนี้ผมก็จะทำคลิปลงเรื่อยๆนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย
We'll go through the wastelands, through the highways, and on.